สวัสดีครับ ว้าวว้าวกลับมาพบกับ 4WOW อีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องขอโทษก่อนเลยที่ถ่ายแล้วมือสั่นมากทำให้ดูแล้วไม่สบายตา วันนี้เราจะไปกินไอศครีมกัน ไอศครีมเมืองไทยเป็นไอศครีมแบบตัก
เอาถ้วย30แล้วกันครับ
ไอติมกะทิกับ
ใส่ลูกชิดใส่ มันใส่ฟักทองกันครับ
เหมือนรถเข็นสมัยก่อนที่ใส่เครื่องได้
ไอติมเป็นเอาอย่างละครึ่งก็ได้ครับ มีแค่2รสใช่ไหมครับ
อ่า
ไอศครีมมีสองรส มีรสช็อกโกแลตกับวานิลา
มาแล้วค่ะ จ้า อะไรเอ่ย อันนั้นเท่าไหร่15ป่ะ
เครื่องมี10 อย่างเลือกใส่ได้3อย่าง
ไหนเป็น 27
ตบท้ายด้วยราดช็อกโกแลตแล้วใส่ถั่ว ได้ฟีลมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
พี่ปลาร้าเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับ
น่าจะประมาณ10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าแล้วนะ
ใช่
แล้วเปิดปิดกี่โมงวันไหนบ้างอะพี่
เปิด8 โมงค่ะปิดประมาณ5 โมงเย็นนะคะหยุดวันอาทิตย์ค่ะ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียว ขอบคุณครับ
บรรยากาศของที่ร้าน ปลอดโปร่งชิลๆ รถวิ่งไม่เยอะนั่งแล้วรู้สึกสบาย สำหรับคนหาอาชีพอยากลองขายไอศครีม และนี่คือราคา ร้านหยุดวันอาทิตย์แผนที่อยู่ด้านล่าง กดติดตามเป็นกำลังใจขอบคุณที่รับชม